อันนี้น่าจะเป็นถั่วใช่ไหมคะถั่วเหลืองเนาะพี่เนาะอันนี้ถั่วเหลืองจากกรุงเทพนะคะเขาเรียกบำรุงสมอง ขอลืมรูดซิป แล้วทำไมไม่รูดมาจากบ้านล่ะคะ
เฮ้ยเพลงเขาขอเป็นเพลง
เหรอ แล้ววันนี้ใส่กางเกงในสีขาวหรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีการเปิดดูด้วย
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บ
นักดนตรี
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม
นักดนตรีเห็นใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ตั้งกล้องไม่ทัน
โอ้ย พี่เขาบอกว่าเมื่อกี้ลองเปิดดูแล้วไม่ได้ใส่มาว่ะ โอ้เซ็กซี่มากเลยนักดนตรีจ๋าอย่าลืมกลับไปไปล้างตานะ
ทำไมอ่ะ
หลอนทั้งคืนเลยเนี่ยมึงด้วย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะลืมรูดซิปนะคะ ไม่ทราบว่าที่มานั่งเนี่ยอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ นั่งกันเงียบเลยเนี่ยร้องเรียกชุดสีฟ้าตรีมสีฟ้าตั้งนานแล้ว ไม่เคยเล่นกันหรอคะโทรศัพท์อะ เห็นนั่งก้มกันอยู่ได้ นะวันนี้เขามีคอนเสิร์ตนะคะสามารถลุกขึ้นเต้นได้นะไม่มีใครเขาห้ามไม่มีใครเขาว่าเลยนะคะวันนี้ไม่ได้มีลิเกนะคะ นะถ้าเกิดเป็นลิเกเนี่ยนั่งกันแบบระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ามีคอนเสิร์ตปุ๊บพี่เข้ามาเนี่ยพี่ต้องเต้น ต้องไปให้สุด เราต้องมาเสียเหงื่อร่วมกัน กลับไปจะได้หลับสบายคุณพี่ขา เบียร์หมดสั่งเบียร์นะคะจะได้เขาเรียกอะไรจะได้ชุ่มคอชุ่มคอ นะ อยากจะ พักฟังอยากให้ทุกคนพักฟังเพลงช้าๆกันสัก7 8 9 9 10
โอ้โห
ก็เห็นเขานั่งกันเรียบร้อยเชียร์ก็คิดว่าอยากจะฟังเพลงแบบช้าๆเพลงเบาๆนะเอาแค่เพลงสองเพลงก็พอเนาะ
ครับครับได้
นะโอเคนะเดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะถ้าร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ ไปค่ะ ลองฟังแล้ว ชูไม้ชูมือกันได้โบกไม้โบกมือได้นะคะ เย้ เย้ อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หา งออกไป รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆเดินเข้ามาใกล้ๆได้ยินอะไรบางไหมว่าไง และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแลแต่น้อง เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มีแค่เธอไม่รู้ใคร มองให้อก ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ น่ารักมากเลย อย่างน้อยก็มีมือสวยๆให้ได้เห็น ยังอีกยังอีก โย โย เออ รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆ เดินเข้ามาใกล้ๆได้ยินอะไรบางไหม และเสียงที่เธอได้ยินคือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแลแต่นอ เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังแลแต่น้อง เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มีแค่เธอไม่รู้ใคร มีแค่เธอไม่รู้ใคร ขอบคุณค่ะ ลองฟังแลนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะพร้อม